บรรยากาศจ้ะ อันนี้ที่เห็นเห็ดอิหยัง มันคือเห็ดอะไร เห็ดอิหยังพี่น้องคืออะไร เลี้ยงกันจ้า ป่า ป่า อ้าเห็ดอิหยัง ตาหักค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว เอฟ ซี เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ของแม่น้องเอมิลี่ มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่ได้ข่าวว่า ต้นกระเทียมเกิดแล้วจ้ะแม่น้องเอมิลี่สิพาไปส่องเบิ่งว่า ของแม่น้องเอมิลี่เป็นจั่งใด มาเบิ่งนำแม่น้องเอมิลี่เลยจ้าสิพาไปเที่ยวสวนมื้อนี้ ให้ชมบรรยากาศข้างทางเลยจ้ะ ถามว่าหนาวบ่หนาวอยู่จ้ะมื้อนี้ลมแรง เดินมาถึงสวนแล้วจ้า จากสวน จากบ้านมาสวนแม่น้องเอมิลี่ย่างประมาณสิบนาทีจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปเบิ่งพร้อมๆกัน ว่าเพิ่นสิเกิดบ่ โอ้ น้ำท่วม มีอะไรเกิดไหม บ่แม่นมีแต่หญ้าติบาดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ยังทันได้เกิดเลย ไม่มีอะไรเกิดเลย แม่นบ่ มื่นบ่นี่ มื่นหัวสักเด้อ อืมยังทันได้เกิดเลยจ้ะพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นที่เพิ่นอยู่อั่นในบ้านมันสิเกิดก่อนข้างนอกเนาะ อืมมีแต่ต้นกระเทียมจ้ะพี่น้อง กระเทียมกับหญ้าผสมกันต้นกระเทียมแม่น้องเอมิลี่ อันนี้คืออันในผักกูดจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังทันได้ขึ้น อีกจักอาทิตย์หนึ่งจั่งสิมาเอาเพิ่น ผักกูดน้อย อืม เบิ่งบรรยากาศจ้ะ แถวนี้ถ้าเกิดหน้าหน้าร้อนนี่สวยมากเลยจ้ะ ดอกไม้จะเป็นสีขาวๆเต็มเลย อุ๊ยแม่น้องเอมิลี่เห็นเห็ดหยัง เห็ดอิหยังมัน บ่แม่นเห็ดกินดอกเนาะ มันเทิงนี่เห็ดอิหยัง เห็ดอะไรไม่ใช่เห็ดกินหรอก เขาจะให้ตกปลานำจ้ะแถวนี้ เนินเนินเนินเขาตรงนั้นพี่น้อง สิเป็นหญ้าเป็นดอกไม้สีขาวๆงามเต็มเลยจ้ะหน้าร้อน แต่ว่าหน้านี้เพิ่นสิเป็นจั่งซี้เนาะ แม่น้องเอมิลี่ก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วจ้ะแถวนี้ ว้าว อย่างสวยเลยค่ะ เพราะว่า ช่วงน้ำไหลหลาก อันนี้คือต้นกระเทียมน้อยจ้ะ ต้นกระเทียมป่า เบิ่งเพิ่นหัวเพิ่นน้อยๆ เขาเอิ้นแกรดเลิกเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังขึ้น พู้นเขียวเต็มอยู่จ้ะ กำลังขึ้น ให้เพิ่นยาวจักหน่อยก่อนแม่น้องเอมิลี่จั่งสิมาเอา อ๋อ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันจ้ะ เห็ดอะไร จ้ะ